ถังน้ำมัน เฮ้ย ขอปืน มีบอทวิ่งไปทางนี้ตัวหนึ่งยิงกันตรงนี้สองตัว โอ้โห ถ้าผมมีปืนนะ เงย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ <laughs> คนพี่นึกว่าบอท
Watch out!
เอื้อ
เชี่ยละ
นี่
อยู่ไหนอะ
มันใช้ปืนมินิ
Watch out!
เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงเก่งเกินไป
ใช่มินิก็สับหัวผมเลย
มาเล่นคนเดียว
ใช่มันคนเดียวคนเดียวพี่
Watch out!
อายอย่าให้เราต้องอาย โอ้โหเลือดมันเหลือนิดเดียว มันเจ็บหนักมันกำลังจะปั๊มยา
เสร็จกูเสร็จแล้วกูตายก่อนไอ้สัส
สวย
แป๊บนึง
เสือกมาซ้ำก
ไม่ถึง
ู
ซ้ำเลยพี่หลังต้นไม้ซ้ำเลยไอ้นี่มันเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เดี๋ยวตายพลาดอีก
สวยพี่ซ้ำเลย ผมวิ่งเข้าไปหาตรงๆเลยนึกว่าบอท ไม่นะพี่อัน
ยิงผมร่วงย่ามตายเลย
กู
ไม่มียา
จัดเอ้ยเฮ้ยพี่ตามีคนมาอีกมีคนมาอีก
Marked a location.
ตรงไหนวะ
ที่ผมมาร์ค ตีมันตีมันตีมัน
ตายตายตาย
ผมไม่มีสโมกอะ
หมดยังหมดยัง
ซ้ำก่อนได้ไหม
ซ้ำมา
ซ้ำได้
ชุบก่อน
ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ซ้ำไปก่อน
นี่
Watch out!
มันคานอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
ซ้ำได้ซ้ำเลย
เพื่อนมันอยู่ข้างในเปล่าวะ
ซ้ำได้ซ้ำ
อ่ะ เพื่อนมันน่าจะอยู่ด้านในพี่ อยู่หลังนู้น
ก็ไปดิเอาแม่งดิ
ใช่ไหนๆก็ตายแล้ว
เฮียยิงพี่กูตายเลยอีสัตว์ มีอีกปะ
เดี๋ยวพี่เติมเลือดก่อน มันน่าจะมีแต่มันคาน
บ้านเหลืองสองชั้นเนี่ย
เฮ้ยมันใจเย็นขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ใช่พี่ผม
มันรอเราขึ้นไปเอามันเลย
ก็นั่นแหละผมว่ามันน่าจะมีสักสองตัว
ไอ้อยู่ ตรงขอบกำแพงนี่อย่ายิงผมแล้วสัตว์เอ้ยดีผมหลบทัน
เฮ้ย
อันนึงมันนึง
เป้าดิ นี่ไงขึ้นละ
ระวังหน้าระวังหน้าระวังหน้า ไอ้เหี้ยสองตัว
Marked a location.
สองตัวเลยชั้นสองกับชั้นล่าง
ต้อง โอ้โหไม่นะพี่อ้วน เดี๋ยวแก้แค้นให้
เอ้ย เอาเลย อุ้ยโอ้โหโทษทีว่ะ
พี่ขอโทษ
ออกมานะ
ซ้ำ
นี่มันไม่ได้นะ
ได้เดี๋ยวมึงเจอกู ปลาโคตรเทพ มันเล่นใจเย็นกันจังว่ามันไม่มาชาร์จผม
อ้าว ไป ไปโดนอะไรเข้าอ่ะ
ทึบ ทึบ
มันมาใช้ข้างซ้ายแน่
เนี่ย มาดิ เราจังหวะมึงชาร์จอยู่นี่แหละ เฮ้ย
โอ้โห ยิงขา
ปั๊มเลือดก่อนใจเย็น
ทำเลยก่อนระวังยิงขามันยิงขา
ไม่มีเลือดอ่ะ
เบี้ย
งั้นก็ซ้ำ เออซ้ำศพมันไป มันอ้อมมันอ้อม
โอ้โหเป้าดิด
หมดแล้วสวยแล้ว
ไปซ้ำกล่องด้วยเหรอ
สัตว์ซ้ำกอง ซ้ำกอง
มันแค้นแล้วดิมันแค้นมันแค้น
เออมันเหลือคนเดียวพี่ชื่ออะไรวะ
เออมันเหลือคนเดียวมันแค้นไง มีคนลงตามมาข้างหลังนะ คนเดียวนะ
คนสองคนพี่สองคน สองคน
เตรียมตัวให้พร้อม
พี่อ้วนอะลงโกดังเดียวกับพี่นะระวัง
ตะแปะชื่อตะแปะ
เอาอีกแล้ว กำลังไปพี่
ไม่ได้ปืนว่ะ
ไม่มี
อุ้ยมาเต็มตี้เลย
เฮ้ยหลบก่อนนะไม่
มองตา
มันเอารถแล้วมันเอารถแล้ว
ได้ปืนเลย
อย่าเพิ่งน็อกนะกำลังไป เว้ยหลวงตา
โหยเหี้ยมีปืนกลไอ้สัตว์
เขี่ยปืนไม่มีเลย
มันเป็นพกโกนพี่
ทำไมวะ
โอ้โห ไม่มีสโคปอะไม่กล้ายิง วิ่งไปทางนู้นตัวหนึ่งตรงหน้าโกดังหน้า นี้ตัวหนึ่งนะ
Watch out!
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
ได้ยินเก่งอยู่
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
โอ้โหในโกดัง นี้
Watch out!
โกดังที่สอง
เออแต่ไม่มีเลือดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้ำ
ไอ้เหี้ยไม่แม่งมีปืนกลกูว่ากูได้ปืน
กฎข้อที่สองมันต้องซ้ำ
เร็วแล้วนะ
มันนี่ไงปืนพกกล
ไอ้สัตว์ โอ้โหยิงกูหลังขาดเลย
หมดแล้วใช่ไหม
แต่พี่ไม่ตายใช่ป่ะ
ยังไม่ตาย ไม่มียาด้วยไอ้สัตว์
อ้าว
เอาไปเถอะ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 
ไปเลย ไปเลย ไอ้ทิ้งไอ้โผล่วะ
ผมมีท้าย M4 นะกับเก็บเสียงสไน
ไอโฟนถ้าไม่เอามา
เราอยู่ป่านี้มั้งวะล่ะ
ได้หมดนะ
แต่รถเราแม่งโคตรแจ่มจันทร์
พี่อ้วนเอาไว้ไหมท้าย M4 อะ
เอาเอกเดี๋ยวรอลงรถก่อน
แล้วมีใครใช้สไนวะไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีปืน
เฮ้ยรถหน้าเรา
เอ้ยรถข้างหน้า
Marked a location.
ว่าล่ะ
สวย จอด เฮ้ยผมร่วงไอ้ผมไอ้มันเหลือตัวเดียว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 
Marked a location.
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
โอ้โห
ตัวเดียวเลยนะ
ท้ายรถท้ายรถท้ายรถ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ท้ายรถ
ปั๊มยาก่อน หลวงตาปั๊มยาก่อน
ตัวเดียวเลยอยู่ท้ายรถ
ระเบิดเพ่งมาเลยก็ได้พี่แอม
หลวงตาไม่มียาเหรอ อ้าว
เหลือตัวเดียวเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
เดี๋ยว รู้แล้ว
มันปาไฟอยู่เรื่อยๆพี่ต้องจัดการมันแล้วไม่งั้นเพื่อนโดนไฟตาย
พี่กระสุนเหลือ4 นัดนะ
กู
พี่เล่นก่อนได้นะพี่แอมพี่เล่นก่อน
ใส่กระสุนก่อนพี่เผื่อมันวิ่งมาจะได้ยิงทัน
มีรถมาแจมอีกตี้นึงหมดแล้วมีรถมาแจมอีกตี้นึง
พี่เล่นก่อนพี่แอม
เออได้อยู่
ไม่มันมีรถมาแจมอยู่มันมาแล้ว
เอาแล้วพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ
รถ
มันชาร์จละมันชาร์จละหลวงพ่อ
ชุบไปนั่นไปก่อนชุบไปนั่นไปก่อน
ปั๊มยา
มา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีรถมาแจม
ไม่เป็นไรถือว่าชนะไปติ้งแล้ว ไอ้เหี้ยนี่เอามาชุบมือเปิบไง
อย่างว่าเหี้ยเรายิงกันสนั่นป่าเลย
ไอ้เหี้ยนั่นกูขับรถชนแม่งเลยไอ้สัตว์ ไหนวะบอดยิงอยู่เมื่อกี้
เจ็บ โอ้โหตกใจโอ้โหมันมีช่องตรงนี้ด้วย
Defend the mark. Marked a location.
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงติดกำแพง เออเอา มันต้องปิดกำแพงออกว่ะ
เฮ้ยพี่มัน
ไอ้ตั้งค่าปิดกำแพงมันตั้งยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแอบฝั่งนี้โผล่ฝั่งนู้น งงไปหมด แต่เราใจร้อนด้วยแหละเราไม่ได้ไอ้นี่มันเราเข้าไปหา
ทำไมกระสุนเลย11 นัดอ่ะลุงพ่อซ้ายมือมัน
มันเก็บ
อ้าวตาย
ตายแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย มันลากพี่อ้วนอ่ะแล้วชื่อมันขึ้นว่าลากวัวว่ะพี่
อืม
จัด
สวย
อ้าว
โอ้โห
ก็บอกแล้วมันอยู่ไอ้นี่อีกตัวมันงงไปหมดเลยไอ้เหี้ยข้างซ้ายข้างขวา